วัสดีค่ะทุกคนมาขุดหัวมันกันนะนี่เป็นมันญี่ปุ่นเนาะ หัวสีขาวนะคะปลอดสารนะ นี่ จะขุดไปยังไม่ครบอายุนะแต่ว่าจะขุดไปย่างกิน เป็นมันที่ปลอดสารนะปลูกแบบออร์แกนิก เขาไม่เรียกออร์แกนิกเขาเรียกอะไรนะแม่เมื่อกี้ อมรเรียกอะไรนะ
หมอเรียกมันอะไร มันอะไร เอ๊ะหวัดดีลูกหวัดดี
คุรากาเนะ หัวสีขาวหวานนะคะ ปลอดสารนะคะยอดเขาก็ขายด้วยนะคะเนี่ย นี่ค่ะเป็นสวนเลยนี่ค่ะ คุริโคกันเนะนะคะเดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรไว้นะคะ โทรติดต่อซื้อได้นะคะนี่เขามาขุดเอาเหมือนกันนี่ตอนนี้ เขากำลังมาขุดเอา อันนี้ก็คนญี่ปุ่นมาดูงานขาวจั๊วะ ค่ะ ขุดจากสวนของไร่ของมีนามันซิ่งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่
ปะ
เดี๋ยวนี่ค่ะ โอเคแม่เอาออกมายังอีกไหม
ออกแล้ว
ได้กี่หัวเมื่อกี้
สาม
เอา สามหัวเดี๋ยวเรามาถ่ายดูนะคะสนใจติดต่อได้นะคะเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ค่ะ นี่หรือโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้ค่ะ089866 0898662386 ยอดละบาทนะคะแต่เป็นถ้าเป็นโลนี่เดี๋ยวต้อง ค่อยบอกราคาอีกที
ไอ้นั้นดีกว่าเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้มันแช่น้ำอะ
นี่ค่ะ นี่ลูกค้ามาขุดเองเลย
มาหนูมา
ค่ะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ